นี่ทางตอบทางอาจารย์นะครับอาจารย์กังวลอยู่ 3-4 เรื่อง แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะมาพูดคุยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความเป็นธรรม
ครับ
ในการเดินทางนะครับ ต้องยอมรับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องถูกผลักดันให้มันเป็นเส้นเลือดใหญ่ ของชาวกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนรถเมล์เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเป็นเส้นเลือดใหญ่มาตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องถูกปรับไปเป็น feeder นะครับ ตัวสายรถเมล์ยาวๆ หลังจากนี้เนี่ยที่วิ่งไปยาวๆวิ่งไปไกลๆ หลังจากนี้ก็จะไม่มีความจำเป็นละ เพราะว่าจะใช้เรื่องของรถไฟฟ้าแทนนะครับรถรางแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ ประชาชนมาใช้ตัวรถไฟฟ้าแล้วนะครับใน 270 กว่ากิโลเมตรที่เรามีอยู่ตอนนี้ ซึ่งกำลังจะขยายเป็น 500 กิโลเมตรนะครับในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องหลังจากที่ประชาชนใช้รถไฟฟ้าแล้ว เราก็จะปรับ feeder ที่มันวิ่งเส้นยาวๆเนี่ยให้มันเป็นอะไรที่มันสั้นลงเล็กลงเพื่อที่จะเข้าสู่บ้านเรือนนะครับ ซึ่งตัว ทางรัฐบาลเองนะเขาก็มีแผนนะครับว่าจะทำ next step ถัดไปก็คือ จะทำ feeder เนี่ยไม่ให้เกิน 10 บาท ไม่เกิน 10 บาทนะครับก็คือ เดินทางด้วย รถไฟฟ้า 20 บาท เดินทางด้วย feeder ไม่เกิน 10 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเงิน 30 บาทเนี่ยต้องไปถึงทุกที่
ครับ
ในกรุงเทพมหานครแบบที่เรารู้เวลาด้วยว่าจะใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่นะครับสำหรับประเด็นที่2นะครับเรื่องของความยั่งยืนของโครงการต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ทุกโครงการนะครับของทางรัฐบาล มันก็ไม่ได้มีโครงการไหนที่ประกาศออกมาแล้วบอกโอ้โหโครงการนี้ฉันจะอยู่กันไปตลอดไปนะครับอาทิเช่นอย่างเรื่องของ 30 บาทรักษาทุกโรค มันก็เป็นโครงการที่อยู่ในลักษณะเดียวกันนะคือเป็นปีต่อปี
เหรอฮะทุกวันนี้30 บาทไอ้30 บาทที่ตอนนี้เป็นรักษาทุกที่แล้วยังเป็นปีต่อปีเหรอ
ใช่ ครับ ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอทำออกมาแล้วเนี่ยถ้ามันดีรัฐบาลใหม่เข้ามา ซึ่งมันเปลี่ยนมาหลายหลายรัฐบาลมากเลยนะครับ ไม่มีใครมา ยกเลิกมันมีแต่ทำให้มันดีขึ้น
ครับ ผมขออนุญาตเนี่ยการที่บอกปีต่อปีเนี่ยแปลว่าถ้าจะยกเลิกต้องเสนอยกเลิกหรือว่า มันถ้าไม่มีใครคัดค้านมัน automatic ต่ออายุหรือว่ามันต้องยกมือกันใหม่ทุกครั้งหรือว่าไงครับ
ก็ต้อง เข้าครม.
ทุกปีเหรอฮะ
ต้องเข้าครม.อยู่ในแผนงบประมาณ
อ๋อเหรอ
นะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะถูกตัดได้ด้วยเรื่องของงบประมาณ เช่น 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยไม่มีใครไปตัดเลย มีแต่ทำให้ดีขึ้น
อืม
มีแต่ ครอบคลุมโรคใหม่ๆมากขึ้น
ครับ
มีแต่ทุกวันนี้บอกไปสถานที่ไหนก็ได้ด้วยทุกที่
อืม
ตัวโครงการ 20 บาทตลอดสายของเราตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยประชาชนให้เสียงตอบรับดี มันไม่มีใครมายกเลิกนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของความโปร่งใส ในเรื่องของการใช้เงินที่เข้ามาอุดหนุน ต้องบอกกับทางท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็คุณอ่านกับทางสภาผู้บริโภคอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
เราไม่ได้เข้าไปแก้ไขสัญญา
อืม
ข้อแรกคือเราไม่ได้เข้าไปแก้ไขสัญญาระหว่างเอกชนนะครับกับรัฐบาล เพราะว่าถ้าเราไปแก้ไขสัญญาตรงนี้แน่นอน ถ้าจะ ให้มันผ่านได้มันต้องมีอะไรไปเทรดนั่นมีอะไรไปแลกกัน
ครับ
ซึ่ง สิ่งที่ไปแลกเนี่ยเราก็อาจจะมองว่ามันอาจจะต้องคุยกันเยอะคุยกันยาว เพื่อที่จะให้หาความเป็นกลางและเป็นธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ
ไม่ไปแตะต้องตรงนั้น
ตั้ง ไม่ไปแตะต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชน เคยใช้รถไฟฟ้าเขาอยู่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นปีที่มันผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก1,700,000 คน
อืม
1,700,000 คนคูณด้วยค่าใช้จ่ายจริงๆที่ประชาชนเดินทางอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัว
ครับ
โอเปอเรเตอร์นะครับเขาจะต้องได้ตรงนั้น
ครับ
นะครับอยู่แล้ว ทีนี้พอมันมีโครงการ20 บาทตลอดสายเข้ามามันจะต้องทำให้มันมีคนมาใช้เยอะขึ้นตอนนี้มีการประมาณการนะครับว่าจะน่าจะประมาณสัก 20% อย่างน้อยนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วย
ครับ
ประเด็นแรกที่ต้องพูดถึงก่อนว่าโครงการนี้ไม่ใช่โครงการแรกของรัฐบาลที่ทำกับประชาชนแล้วเอกชน ขายได้เยอะขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นอาทิเช่นโครงการ ตรึงราคาน้ำมันดีเซล30 บาท
ครับ
เรามีโครงการตรึงราคาน้ำมันดีเซล30 บาทมาเป็น10 ปีแล้ว
ครับ
การตรึงราคาน้ำมัน30 บาททำให้ปั๊มขายดีขึ้นไหมขายดีขึ้น
อืม
ขายดีขึ้นและอันนั้นเนี่ย เขาก็ไม่มีใครไปโวยกันเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์คือใครคนที่ได้ประโยชน์คือประชาชน คนที่ได้ประโยชน์ก็คือค่าครองชีพแล้วก็ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยที่มันได้ประโยชน์ตรงนั้นทีนี้กับโครงการนี้20 บาทตลอดสายเนี่ยพอทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บ โอเปอเรเตอร์จะมีคนใช้เยอะขึ้นไหมมีนะครับแต่ทางรัฐเราเข้าไปคุย นะครับบอกว่าไอ้1,700,000 คนเนี่ยที่คนเข้ามาใช้อันนี้เป็นเรื่องปกติที่คุณต้องได้อยู่แล้ว
นี่คือ base เดิม
base เดิม
base เดิม
บวกด้วย growth นะครับบวกด้วย growth โตเขาโตขึ้นทุกปีคุณได้เคยได้โตขึ้นทุกปียังไงคุณก็ต้องได้อย่างเดิม
อืม
นะครับแต่ในกรณีที่มันมีคนมาใช้เยอะขึ้นนะครับจากโครงการ20 บาทตรงนี้ 20% ตรงนี้ ช่วยหน่อยได้ไหมขอมี kickback หน่อย มี kickback
อืม
ขอราคาทุน
หน่อยว่า เอากลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่คุยกันอยู่นะโดยเบื้องต้นนะครับเราก็จะได้ส่วนที่เกินมาตรงนี้ไม่ต่ำกว่า 20% นะครับเราไม่ได้แก้ไขสัญญาแต่ขอความร่วมมือเขา
หมายถึง kickback เนี่ยฮะเขาอาจจะ kickback ให้ไม่ต่ำกว่า 20%
ครับตอนนี้คือ
เป็นการช่วยกันในมุมนึง
เขาก็จะ kickback ส่วนที่เกินกว่า 20% เนี้ยเอากลับเข้ามาที่กองทุนเพื่อที่จะมาอุดหนุนโครงการตรงนี้ให้มันเจริญเติบโตต่อไปได้
ครับ
นะครับอันนี้คือเรื่องแรกเฟสแรกที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่โครงการนี้เริ่ม
ครับ
เฟสที่2ก็คือพอคนมันใช้เยอะขึ้นใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น เราก็จะขยับเขยื้อนได้ละเราจะแก้ปัญหาหลักได้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยถัดไปเนี่ยอาจจะมีอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือเรื่องของ congestion charge ก็คือค่าธรรมเนียมรถติดอาจจะเข้ามาว่าเฮ้ยเรามีขนส่งสาธารณะที่ดูแลคุณแล้วนะแต่ถ้าเกิดคุณยังฝืนขับรถเข้าไปในเมือง
ครับ อืม
ในอาณาเขตส่วนที่มันรถมันติดเนี่ย ขอเก็บค่าธรรมเนียมหน่อยนะ
อืม
ตอนนี้ดูกัน อยู่ที่ประมาณ50 บาท ถ้าเป็นโมเดลแบบอังกฤษนะฮะ20
ครับ
ตารางกิโลเมตรนะครับ แล้วเราก็จะได้เงินตรงนั้นเนี่ยเอากลับเข้ามาเพื่อที่จะดูแลโครงการตรงนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เท่าที่คำนวณนะครับ ถ้าเก็บ congestion charge เนี่ยไม่ได้ดูแลได้แต่โครงการ 20 บาทตลอดสายนะฮะดูแล feeder ได้ด้วยนะ
อื
เงินเหลือเยอะกว่า
มอืมอืมอืม
เงินเหลือเยอะกว่าอีกนะครับที่จะไปดูแลอันนี้ก็คือเฟสที่2แล้วและหรือเราอาจจะมีการหาค่าธรรมเนียมอื่นๆเข้ามา
ครับ
เช่นถ้าเกิดคุณซื้อรถในกรุงเทพมหานครเราอาจจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะมาอุดหนุนโครงการตัว 20 บาท
สำหรับรถที่วิ่งอยู่พื้นที่ใน 20 ตารางกิโลเมตรอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีค่าธรรมเนียมตั้งแต่วันซื้อเลยเป็นต้นอะไรเงี้ย
อาจ จะซึ่งตรงนี้เนี่ย
แต่ทั้งหมดตรงนี้ยังเขย่าเขย่าอยู่
คือยังทำไม่ได้ถ้าระบบสาธารณะมันยังไม่ดีแล้วเราจะไปตอบบอกพี่น้องประชาชนยังไงว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องซื้อรถแล้วนะซึ่งโมเดลแบบนี้ในต่างประเทศที่เป็นเมืองใหญ่ๆเขาก็ใช้กัน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเฟสที่2ที่จะมาช่วยเฟสที่3ก็คือ ค่า สัมปทานรถไฟฟ้าต่างๆมันจะทยอยหมดอายุครบ 30 ปีแล้วนะครับ
อืม ครับ
ปี 72เนี่ย รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ
อืม
ก็จะหมดนะซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นรถไฟฟ้าที่คนใช้เยอะที่สุดนะฮะมากกว่า 50% เนี่ยคนใช้ตัวรถไฟฟ้าสายสีเขียวทีนี้พอหมดอายุ แล้วจะอะไรเกิดขึ้นเหมือนเราผ่อนบ้านนะครับคุณอัน
ครับ
แรกๆเราซื้อบ้านมาเราก็ผ่อนไป30 ปีพอครบ30 ปีโอเคมันอาจจะต้องมีการไป renovate กันไปปรับปรุงทำให้มันทันสมัยขึ้นทำให้มันดูดีมากขึ้นใหม่มากขึ้นแต่ยังไงยังไงก็ตามมันผ่อนหมดไปแล้ว
ครับ
มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มันถูกลงนะ
อืม
รูปแบบหลังจากที่หมด สัมปทานตรงปี 72 กับ BTS และสายอื่นๆก็คงจะทยอยตามๆกันมาเนี่ย เป็นรูปแบบยังไงตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุย
ครับ
นะครับแต่ผมการันตีได้อย่างหนึ่งว่ามันจะต้องถูกลงแน่นอน
อือหือ
เพราะผ่อนหมดไปแล้วครับค่าก่อสร้างต่างๆเนี่ยเราจ่ายไปหมดเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เหลือแต่ค่า operation อย่างเดียวและค่าดำเนินการอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองกันได้เลยนะครับว่าจาก3
ครับ อืม
step ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะทำให้โครงการตรงนี้ยั่งยืนแล้วมันก็จะเปลี่ยนภาพในการเดินทางของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครให้หันมาใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นครับ
ครับผมถามเผื่อนิดนึงผมรู้ว่ามันยังอีกไกลนะฮะแต่อย่าง congestion charge เงี้ยฮะ ของต่างประเทศก็ได้ไอเดียเขา สมมุติว่าผมอยู่นอกเมืองแล้วผมต้องวิ่งเข้ามาวันนี้ฮะ ผมจ่ายเป็นรายวันไหมฮะหรือผมจ่ายเป็นรายครั้งเหมือนทางด่วนขึ้นเมื่อไหร่จ่ายเมื่อนั้นหรือว่าจ่ายครั้งเดียวแล้ววันนี้วิ่งเข้าออกกี่รอบก็ได้อย่างเงี้ย
มีหลายระบบนะครับ
อ๋อ
เช่นที่สิงคโปร์นี่ใช้มา congestion charge นี่ใช้มา 20-30 ปีแล้วนะฮะ
ครับ
แต่โมเดลที่เราจะใช้เรามองโมเดลแบบอังกฤษ นะครับซึ่งโมเดลแบบอังกฤษคือเขาคิดเป็นต่อวัน
อืม อ๋อก็คือจ่ายครั้งเดียวเอาก็แฟร์ดีเหมือนกัน
ก็คือผ่านคุณขับผ่านไปนะครับคงไม่ได้มีการตั้งด่านคงจะใช้กล้องจับไอ้ตัวเลขป้ายทะเบียนนะครับพอจับเสร็จปุ๊บคุณผ่านตรงนี้เข้าไปเนี่ยเสีย50
ครับ อืม
บาท
อื
และคุณออกมาอีกทีเมื่อไหร่คุณก็เสียตามจำนวนวัน
อืม เสียตามจำนวนวัน
ครับถ้าเป็นโมเดลแบบอังกฤษนะครับ
ครับผม ครับแต่อย่างที่บอกนะฮะแค่คุยกันอันนี้คร่าวมากนะครับแต่มันก็เป็นไอเดียอันหนึ่งนะครับที่พูดถึงไอเดียตรงนี้ก็คือเอาง่ายๆฮะมันต้องมีเงินอุดหนุนแน่นอน
ครับ
เพราะว่าต้นทุนที่แท้จริงมันไม่ใช่20 บาทนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนต่างตรงนี้ต้องหาเงินมาผมถามชัดๆให้มันเคลียร์ไปเลยณตอนนี้เงินที่จะเอามาอุดหนุนมาจากแหล่งไหนบ้างครับ
โอเค
โอเค
วันนี้ถ้าเราเริ่มโครงการตัว 20 บาทเนี่ยนะครับจะต้องใช้เงินอุดหนุนเนี่ย 5,600 ล้าน ในกรณีที่ประชาชนไม่เพิ่มขึ้น
โอเค
ถ้า 1,700,000 เที่ยวเนี่ย
ก็คือประมาณ 1,700,000
ถ้า 1,700,000 เที่ยวเนี่ยนะครับคนไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยใช้ประมาณ 5,600 ล้านนะคือเราจะดู 1 ปีย้อนหลัง
ครับ
นะครับว่าเท่าไหร่บวกกับโกรธนะครับมันจะใช้ประมาณสัก 5,600 ล้าน
ครับ
แต่ในกรณีที่เราคิดว่าประชาชนจะใช้เยอะขึ้นประมาณสัก 20%
ครับ
นะครับ
1.7 ล้านคนนี้ต่อเลยนะฮะ
ต่อวัน
ต่อวัน
เที่ยว
เฉลี่ย
1.7 ล้านเที่ยวต่อวันนะครับ
โอเค
ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเพราะก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีการเก็บข้อมูลแต่เราคาดการณ์ไว้ว่าถ้า 1.7 ล้านเที่ยวก็น่าจะใช้อยู่ประมาณสัก 800,000 คน
อือฮึ
ก็คือไป 800,000 กว่าๆกับ 800,000 กว่าๆนะครับ
ครับ
ถ้ามีคนใช้เยอะขึ้นประมาณ 20% หรือประชาชนใช้ยาวมากขึ้นใช้เส้นทางต่างๆเนี่ยยาวมากขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะครับมันจะทำให้ รถไฟฟ้ารถต่างๆเนี่ยซึ่งของมันมีอยู่แล้วมันได้ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
ถ้าเพิ่มขึ้นอีก 20% เราคิดว่าน่าจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณสัก 8,000 ล้านต่อปี นะครับ
ถ้าเพิ่มขึ้น 20%
ครับก็น่าจะประมาณ
ครับผม
8,000 หรืออาจจะ 8,000 กว่าๆก็ขึ้นอยู่กับจำนวนประชาชนใช้จริงๆเนี่ยเยอะแค่ไหน
ครับ
ทีนี้จะตอบคำถามคุณอั๋นว่า แหล่งที่มาของเงินมันจะมาจากไหนได้บ้าง เราจำเป็นที่ตอนนี้นะครับ1ใน 3 พรบคือพรบรฟมเพราะรฟมเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยนะครับ20 กว่าปีมีเงินกำไรสะสมอยู่10,000 กว่าล้าน
อืม
เราก็จะนำเงินตรงนั้นมาใช้ส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็รัฐบาลก็ต้องเข้ามาช่วยซับซิไดซ์ส่วนหนึ่ง นะครับในช่วงเริ่มต้น
ครับ
แล้วพอทุกอย่างมันเดินได้ก็อย่างที่บอกก็ถือว่าจะต้องมี congestion charge มาค่าธรรมเนียมต่างๆมานะครับรวมทั้งถึงลดค่าดำเนินการของแต่ละสายแต่ละสีเนี่ย ให้มันตามสมเหตุสมผลนะครับ